5, 4, 3, 2, 1. We're going on a trip in our favorite rocket ship, zooming through the sky. Little Einstein.
ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมอยู่กันในช่อง Dark Room นะครับ วันนี้ก็สอน เทคนิคการขึ้นรถคันนี้นะครับ ที่มันจอดอยู่ที่ด่านเซนฮอกนะครับ ตรงแผนที่แวกแวก แคมพองนะครับ แคมมันพองนะฮะ <laughs> โอเคนะครับ แล้วแต่ใครว่าจะอ่านยังไงนะครับ ก็อยู่ตรงนี้เลยนะครับ ที่ผมอยู่ตรงนี้นะ วิธีการขึ้นนะครับ มันจะมีอยู่2วิธีนะครับผม ซึ่งหลายคนอาจจะคิดว่ามันขึ้นไม่ได้นะฮะตรงนี้นะ ซึ่งมันขึ้นได้นะครับ วิธีแรกเลยนะครับผมก็ ให้ทุกคนนะครับ สังเกตตรงไอ้แดงๆที่ผมชี้นี่นะครับผมนี่นะครับ ก็ให้เรากระโดดขึ้นไปนะฮะ ปั๊บ เดี๋ยวนะฮะ มันจะค่อนข้างยากนิดนึงนะฮะ ให้เรากระโดดขึ้นไปนะครับ พอกระโดดขึ้นมาแล้วเราก็ปีนขึ้นปกตินะครับ นี่ แล้วเราก็ขึ้นมาหลบมาซ่อนได้ ถ้าวงมันบีบมาจากตรงนี้นะครับ เราก็ขึ้นมา ซ่อนตรงในนี้นะครับ แล้วก็วิธีที่2นะครับ วิธีที่2ก็คือถังนี้นะครับผม ให้เราขึ้นไปบนถังนะครับ แล้วก็เอ้ย เอาใหม่นะครับ ให้เราขึ้นมาบนถังนะครับ พอขึ้นมาบนถังก็หันหน้าไปตรงรถบรรทุกนะครับ ตรงขอบๆนี้นะครับ ตรงแดงๆที่ผมชี้ไว้นะ แล้วเราก็เงยหน้าขึ้นนิดนึง แล้วก็วิ่งไปแล้วกระโดด โอ้ย ทำไมไม่กระโดดวะ โอเคนะครับ วิธีนี้จะยากกว่าวิธีแรกนะ แต่ก็เรียนรู้ไว้ไม่เสียหายนะครับ เทคนิคพวกนี้ จุ๊บ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย ตอนทำคลิปเสือกกระโดดยาก ตอนไม่ทำนี่ก็กระโดดเอาปุ๊บ บ้าบอ อะไรวะ ทำไมนะฮะ โอ้ย กูนี่เนาะ อะไรวะ เอาใหม่ เอาใหม่ <laughs> ไอ้เหี้ย กูอายเขาแล้วไหมนะเนี่ย ทำมาทำคลิปสอนตัวเองยังทำไม่ถนัดเลย จุ๊ส เดี๋ยวกันนะฮะ นี่ครับ โอเค เห็นไหมครับ เราก็จะมายืนตรงข้างๆนะ ไม่รู้ว่ามันเหยียบอะไรนะ ผมก็งงนะ ก็เหมือนเดิมครับ ทำการปีนขึ้นไป อย่างนี้ครับผม นี่ก็คือวิธี 2 วิธีที่จะขึ้นบนนี้นะครับ ก็ง่ายๆเลยนะฮะ เราก็สามารถมาแอบนะครับ แล้วแต่ ว่าใครจะไปประยุกต์ใช้ในสถานการณ์นั้นๆนะครับผม ไอ้เหี้ยมาแล้วไง กูจะสู้มึงนะ หมัดเปล่านะครับ บอทแม่งโง่นะ ปัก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 มามามา นี่ไงล่ะ โอเคนะครับผมก็ฝากกดไลค์กดซับเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ เพื่อที่ผมจะได้มาสอนเทคนิคเล็กๆน้อยๆสำหรับมือใหม่หรือมือเก่าที่อยากเรียนรู้นะครับผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม บ๊ายบาย